ไก่ชุบเกล็ดขนมปังนะคะหกสิบปอเปียกุ้งร้อยยี่สิบต่อด้วยหมูปิ้งค่ะเสร็จแล้วโอ้ย อืม อันนี้ของแม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาจากงานจัดเลี้ยงอีกแล้วนะคะติดติดกันเลยเราเพิ่งไปขายของกันมาเมื่อวานนี้นะคะวันนี้จัดเลี้ยงจ้ะเป็นงานวันเกิดสำหรับลูกสาวนะคะลูกสาวลูกค้า อายุยี่สิบปีบริบูรณ์ คุณแม่คุณพ่อเขาจัดให้นะคะและเชฟใหญ่ของเราเองเนี่ยแหละรู้จักเขาเป็นอย่างดีนะคะเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนเราก็เลยมีส่วนลดให้เขานะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ จัดเลี้ยงหกสิบคนสำหรับงานนี้นะคะราคาเท่าไหร่ อ้าวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันราคานี่เดี๋ยวซิลินไปลงไว้ให้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ซิลินกำลังจะผัดข้าวผัด โอ้ยคุณผู้ชมมันแบบไม่มีเวลาตั้งกล้องเลยอะเร่งรีบหมดทุกอย่าง อันนี้ซิลินเอาผ้า ผ้านะคะมากันไว้ให้ไอเห็นป่ะไอ ไอของทอดเออไม่ใช่ไอของทอดของทอดทอดเสร็จแล้วออกไปทอดข้างนอก ไอน้ำมัน เอ่อหอมหัวใหญ่ มันขึ้นไปข้างบนนะคะเพราะซิลินแสบตามากเลย อ่ะตอนนี้ก็ใช้กระทะใบใหญ่นะคะใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วใบนี้ห้าสิบเซนติเมตร เดี๋ยวเราจะผัดข้าวผัดสักสองรอบนะคะแล้วก็ผักเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วล้างแล้วนะคะอันนี้เดี๋ยวจะเอามาแช่น้ำล้างชีให้มัน ตึงๆใสๆสวยๆหน่อย อ่ะไปดูของมีอะไรบ้างที่เราทำเสร็จไปแล้ว อันนี้เป็นไก่ชุบเกล็ดขนมปังนะคะหกสิบปอเปียกุ้งร้อยยี่สิบซาโมซ่าหกสิบข้าวผัดผัดเสร็จแล้วหนึ่งถาดอัน เดี๋ยวมีผัดหมี่ต่อนะคะ และพระเอกสำคัญนะคะสำหรับวันนี้ที่ลูกค้า request มาว่าลูกสาวเขาชอบกินมากก็คือ หมูปิ้งคุณผู้ชม อ้าวมีหมูปิ้งด้วยนะคะหกสิบไม้ซิลินเพิ่งจะมาเสียบหมูปิ้งเพิ่งว่างอะเนาะเพิ่งเสียบหมูปิ้งเสร็จเมื่อกี้นี่เองให้เจ้าเอมม่ามาช่วยเสียบด้วยนะคะเสียบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกแต่ก็ยังดีกว่า ไม่มีใครช่วยทำ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ซิลินต้องรีบมาผัดข้าวผัดก่อน ผัดข้าวผัด ผัดหมี่ปิ้งหมูปิ้ง แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคุณผู้ชมนะรีบทำของก่อน เสร็จแล้วจ้า ผัดหมี่ โอ้ยแสงน้อยคุณผู้ชมมองไม่ค่อยเห็นเออมองไม่ค่อยเห็น ข้าวผัด งามหลาย น้ำซอสเขาขอแบบเผ็ดด้วยนะคะ สิรินก็ทำแบบเผ็ดไปให้ กล่องหนึ่งแล้วก็ซอสปกติสามกล่องนะคะ เสร็จเรียบร้อยแพ็คแล้ว ตอนนี้เหลือหมูปิ้ง หมูปิ้ง เออลืมลืม ต่อด้วยหมูปิ้งค่ะ เสร็จแล้ว โอ้ยแสงไม่ค่อยมีคุณผู้ชม โทษที
Tu peux nous aider?
วิ อืม เดี๋ยวตก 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 ต้องช่อง มัวแต่เล่น อันนี้ต้องระวังนะลูก ละซอสไว้ที่เดิม เอม่าใจเย็นๆนะลูก
Non, ça va.
โห เพิ่งย่าง เพิ่งย่างเสร็จใหม่ๆเลยหมู ได้ไหม ใส่เหมือนเดิม เออ แล้วเอาซอสไว้ตรงนี้
Mais elle est là-bas, la sauce, tu peux aller la prendre.
ไปเอามาเด็ดดุไปเอามา
C'est à côté de toi.
Euh, bain-marie, on met un fond d'eau,
เอ่อ มินิมัม
minimum l'eau, et puis euh, quelle température?
อืม
Et combien de temps?
บาแซงฟูเมลองเช เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วค่ะ หมดครบทุกอย่าง หกสิบคนคุณผู้ชม อ้าวชุดนี้ราคาเท่าไหร่
La sauce épicée, c'est la sauce avec des plantes, je parie.
เซซ่า ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ ให้ทายรอบนี้ หกสิบคนเท่ากันกับคลิปที่แล้วเลย แต่คนละสไตล์ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมจบไปกับอีกหนึ่งงานนะคะ งานเลี้ยงจบแล้วแต่งานซิลินยังไม่จบนะคะ พรุ่งนี้จะต้องไปขายของที่ตลาดต่อ ซิลินก็มาทำงานต่อเลยนะคะ กระทะใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อเตอร์ขนาดนี้เลย วันนี้คือแบบยุ่งมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ดีเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวขอนอกเรื่องก่อน อันนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ย มันแบบช่วยได้เยอะเลยอะ่ะเพราะซิลินเปิดหน้าต่างนะคะ แล้วลมมันก็ระบาย เข้ามาทางนู้นเนาะ แล้วก็ออกไปตรงนี้ เห็นไหมเห็นไอ เห็นขึ้น เห็นไอไหมคุณผู้ชม เออ มันขึ้นไปทางนี้หมดเลย สัปดาห์นี้นะคะ คือยุ่งมาก คุณผู้ชม เช้านี้ซิลินตื่นมานะ ขออภัยนะ หน้าสดไม่มีเวลาแต่งหน้า คุณผู้ชมคิดดู เอาเดี๋ยวซิลินเตรียมของตรงนี้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็มีอย่างอื่นจะต้องเตรียมอีก และซิลินจะมาบอกราคาให้นะคะสำหรับ หกสิบ คนงานนี้ งานเลี้ยงสำหรับสาวแรกรุ่นอายุ ยี่สิบ ราคาเท่าไหร่
Bonjour. Euh, du coup, ça c'est prêt, le riz cantonais. Du coup, en tout, j'ai quatre nems. quatre nems, six quarante. Un riz cantonais, cinquante. Des chips, un. quatre brochettes, zéro. Et quatre plats, quarante euros. soixante-quatre, soixante-quatre quatre-vingt-dix. J'ai besoin maintenant, je vais remettre mes commandes. Donc, du coup, t'as me... Faut que tu me prépares euh, Quatre porcs caramel. J'ai quatre bouchées. Même température ou tu la baisses? Je suis en train, là, il est chaud, hein.
Oula!
Ouais.
On a six cents ou pas?
Ouais.
โอ้
Ouais,
ดำไปหน่อย หมูคาราเมล
En fait, il faut les tourner plusieurs fois pendant la
ซีโซ Merci. จักแว่มิเซล
L'étiquette, ça doit être. Euh...
จ้ะ คุณผู้ชมคะสำหรับราคาอาหารงานเลี้ยงเมื่อวานนี้นะคะ ตกคนละ สิบห้า ยูโร ถ้าคิดเป็นเงินไทยราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อคน หกสิบ คนก็ เก้าร้อย ยูโร รวมเป็นเงินไทยทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาท มีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ เป็นห่วงว่าสิรินขายถูกเกินไป ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นห่วง สิรินยังมีกำไรอยู่ค่ะ ราคาทั้งหมดที่จัดออกไปนะคะ เป็นราคาที่ขายในตลาดเลย ราคาเดียวกัน ไก่ชุบเกล็ดขนมปังสิรินขายไม้ละ สองจุดห้า ยูโร หรือ เก้าสิบห้า บาทไทย ลูกค้าสั่ง หกสิบ ไม้ สิรินก็คูณ หกสิบ ไปค่ะ ยิ่งลูกค้าสั่งเยอะ งานเลี้ยงจัดหลายคน เราก็ได้กำไรมากขึ้นค่ะ ซิลินชอบงานจัดเลี้ยงแบบนี้มากๆเลยนะคะ คือเราไม่ต้องออกไปข้างนอก เตรียมของที่บ้าน ทำที่บ้าน จบที่บ้าน แค่ไปส่งเท่านั้น ตั้งแต่ทำร้านมา ซิลินก็ผ่านงานจัดเลี้ยงมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็ก เจ็ดแปด คนไปถึง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ตอนนี้เราพอมีประสบการณ์บ้าง เรารู้แล้วว่าจำนวนลูกค้าเท่านี้เราจะต้องจ่ายตลาดเท่าไหร่ ลูกค้าสั่งขนาดไหนถึงจะอิ่ม ถึงจะพอดี ไม่น้อยเกินไป ไม่มากเกินไปเกินความจำเป็น ในอนาคตเราก็หวังว่าเราจะได้มีโอกาสได้จัดงานเลี้ยงใหญ่กว่านี้ จำนวนคนเยอะกว่านี้ และเราจะไม่ปิดกั้นตัวเองค่ะ ถ้าลูกค้าอยากให้เราไปทำอาหารให้ถึงงานเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิด งานแต่ง งานสัมมนา งานไหนๆ เราไปได้หมดค่ะ มาถึงตอนนี้แล้ว ไม่ใช่แค่ซิลินกับเชฟใหญ่เรานะคะ ที่เหนื่อยมาก ลูกซิลินก็เหนื่อยมากเช่นกันค่ะ เพราะว่าเดือนที่ผ่านมาเราทำงานกันเยอะมากๆ ซิลินไม่มีเวลาทำงานบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะกวาดจะถูจะซักผ้าพับผ้า คนที่ทำให้ก็คือเชฟใหญ่กับเอมม่าและโนเอ สามคนพ่อลูกช่วยกันทำงานบ้านค่ะ คุณผู้ชม เขาปล่อยให้ซิลินน่ะมีสมาธิอยู่กับในครัว เย็นนี้เราจะให้รางวัลทุกคนค่ะ และให้รางวัลตัวเองด้วย จะพากันไปกินร้านอาหารที่ชอบ เด็กๆชอบอะไรกัน เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปค่ะ
What I feel inside, it burns me out. Isn't she wonder how I leave you? There's no tears, tears, smile, no humble cries anymore. Now I leave you. I am perfect sight for another one, and I, you and I believe everyone talks to me. If I life's more than once, you are personal. Now I get this moment conversation and tonight I don't wanna be alone to take the blame myself. Told you so many times, but never look back till I break your heart. What I feel inside breaks me down and burns me out. Left to nevermore. Isn't she wonder how I leave you? There's no twisted smile, no humble cries anymore. Now I leave you. I am Perfect sign for another one, and I, you and I believe. Everyone talk to me. If I like more than once, you are personal. If you wonder why don't carry on, do I want it? Somebody to help me evermore. Can you heal me from the dark of my past? Can you take me higher side? Wish I got you on my back. Isn't she wonder? Isn't she wonder how I leave you? There's no twisted smile or humble cries anymore. Now I leave you. I am perfect sign for another one. And I, you and I believe.
ฟ้า
Everyone talk to me. If I like more than once,
หุ่นยนต์หุ่นยนต์ผ่านหุ่นยนต์ผ่าน
if I like more than once, if I like more than once, you are personal.
แม่ชิมหน่อยสิอร่อยป่ะ โนเอสั่งค็อกเทลมา จานเล็กๆ โอ้น่ากินอ่ะ เอาติ่มซำมา กุ้งพันหมี่ ซุป Crevettes crevettes pour moi น้อยติ่มซำ pour moi อืม อันนี้ของแม่ อืม เป็นถ้วยเล็กๆ น่ารัก อันนี้แช่แข็งมา ถ้วยน้อยๆ กุ้งทอด
Ça s'appelle des Naruto.
กุ้งอร่อย กุ้งทอดอร่อย เหมือนกุ้งทอดเกลือ
C'est quoi ça?
กุ้งพันหมี่ อร่อย อันนี้อร่อย น่าทำขาย น่ากินเหมือนกันนะ Ça c'est pas mal comme ça.
Joli, hein?
Ah, c'est joli.
Noël.
Ah ouais. อันนี้น่าทำขาย อืมนี่น่ากิน คาดี้โนเอกินใหญ่ เลย
Qui c'est qui a fait ça?
โนเอฮักเก๋า
C'est trop bon. C'est bon?
Soupe les œufs.
Maman, c'est à toi, je crois.
ตามนี้ของใคร
Je sais pas.
Mmh.
Là, tu vois, devant un animé. Et j'avais avancé la chaise, mais en fait, non, c'est pas une chaise. T'aimes pas les ailes?
ของใครเนี่ย
C'est moi.
เอมากินสิ อ๋อ ให้ถ่าย
Je te montre.
อ๋อ โอเคจ้ะแม่จะกินอันนี้ แม่จะกินอันนี้ อันน
Des doigts.
ี้
C'est Halloween déjà, là.
Ouais.
C'est les doigts.
Non.
C'est des doigts propres ou des doigts sales?
อืม อันเนี้ยน่าสนใจ น่าไปทำขายอันเนี้ย ข้าวห่อง่ายๆ แล้วก็มี ไข่
T'as de la sauce sucrée là-dedans. T'as de la sauce. Bah, essaye de... Genre comme ça, on partage. T'as compris? Non, non.
ฮะ
Comme ça, on partage.
อืมเด็กๆเอาอะไรมา
Ouais, c'est bon ça. Et ça, j'ai...
โอ้ย เยอะนะเนี่ย
Je pensais à toi.
เยอะมากเลยนะเนี่ย มีแต่ข้าว
Euh, Dalala. Ça m'a donné faim, même si j'avais pas de plat.
กินให้ หมดนะ
Oui. Ceux-là, ils sont trop bons. Anier. อร่อยที่สุด C'est avec euh, le fromage. Vous avez dit qu'on prenait plus de riz?
Je parlais de sushi, moi.
C'est à maman?
Non, c'est à papa.
C'est à nous?
Ah, peut-être.
Oui, là c'est à papa aussi.
Ah oui. Avec de l'anguille.
โอ้ อันนี้น่าสนใจ
Qui en a pris? Bah, je veux bien goûter. Maman, c'est à toi?
Oui.
Je peux goûter dans le tien.
Merci.
Un tout petit peu, hein.
Salade. Petite salade. Euh... Je me disais, ça se mange pas.
Maman, t'as pas trop dedans. วิ่งแล้วเนี่ย เบิร์กอืม อันนี้ของแม่ อาหารจานหลัก
C'est quoi?
เบิร์ก เนื้อ โนเอไปของหวานแล้ว มองไม่เห็นเลย โอ้โห กินไงหมดก่อน
Non. Non.